อ๋อสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hyper Shot กับเพื่อนผมอีก 4 คนนะครับผมชื่อก้าวอันนี้ชื่อภูอันนี้ชื่อเควินนะครับแต่อันนี้ชื่อไอมิน
อยู่ได้ครับ
อันนี้ชื่อคุณวิตาครับแปะ อ่ะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกมยิงปืนกันนะครับเย่
ครับ
ไม่มีใครเย่โอ้ย
อุ้ย เยอะพี่
<laughs> มาอันนี้เป็นโหมดที่ต้องฆ่ากันเพื่อเปลี่ยนปืนครับ มา
เริ่มกันเลยครับคุณก้าว
แล้ว
นี่ไงเผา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 ไอ้วิน
ตอนแรกผมนึกว่าผมอยู่คนเดียวอ๋อ
ไงเผา
ลืมไปในโหมดนี้มันไม่มีทีม
เจี๊ยบ
ใครถึง30ก่อนชนะนะครับ
โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินพี่ พาไปคิวใช่ไหมครับ
มันเล็งไม่ได้ครับปืนเนี้ย
มันยิงโลได้เอาเหรอปืนที่ก้าวใช้
ตาย
ไม่ได้โอ้โห
เฮ้ยปืนพ่นไฟสวยละ
โอ้โหไอ้เราก็คิดว่าเป็นแบบ
อ๋อ
ก้าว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 ไอ้เราก็คิดว่าเป็นแบบยิงปืนยิงรัวไม่ได้ตอนแรกอะ
<laughs>
โอ้ยวินไม่ฆ่ากูได้แล้วไม่เอาปืนโอ้
โอ้โห
รถไฟเหรอ
เฮ้ยพวกคุณ
ขอโทษสำหรับคำหยาบ
อย่า พูดคำหยาบมากนะครับตอนนี้อัดอยู่
ใช่ครับเพราะว่าเราอาจจะเป็นติดเหลืองได้นะครับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณมินครับคุณแย่งผมไหมเฮ้ย
โอ้ยคุณเค
เฮ้ย
เอ๊ะ ไอ้ก้าวแล้วได้ปืนสีชมพู
โอ้ผมคน
มีปีกด้วย ปืนสีชมพูมีปีกอะฆ่าไอ้ก้าวได้
โอ้โหเกือบฆ่าได้ก้า
เลือดเหลือ 10 เลือดเหลือ10
ฆ่าก้าได้แล้ว
ฆ่าไอ้ก้าวได้แล้วมีปืนสีชมพู
โอ้โหปืนโคตรแรง
สีชมพูมีปีก
อยู่แล้วครับน้อง
โอ้โคตรแรง
ส่งรับตาย
ทำไมผมหาไม่เจอกันเลยอ่ะ
น้องกายโดนส่งรับตาย
อุ้ยได้ปุ้ยได้ปืนที่แพงที่สุด
โอ้
โป่ง
ปืนแรง
โป่ง
ผู้ซอง
ปืนแรง
โอ้ย โดนอีกแล้ว
เอ้ยผมได้ขาผมได้ขาของไอ้ลอสซอสตาลาเลโล
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้กับตาละ
แจก
มา ใครถึงคิว30ก่อนชนะใช่ไหม
ใช่ใครฆ่า 30คนครบกันชนะ
ปืนไฟเนาะ
แล้วมาดูแต้มยังไงเนาะ
ก็นี่ไงครับสีฟ้า
อ๋อสีฟ้า
สีแดงคือแต้มของคนที่เยอะที่สุด
มานะครับ
เฮ้ยผมได้อะไรเนี่ยได้สปิน
ปืนยูนิคอร์นเอามายิงใครดี
เอ้ยปืนอะไรเนี่ย
ผมได้สปรินต์เฉยเลยอะ
ผมก็ได้เดี๋ยวผมโอ้ยมันได้กล่องกาแล็กซี่ 2อัน
ปืนอะไรสีม่วง
ไม่ใช่กล่องกาแล็กซี่เปล่าไม่รู้
ปืนนั้นโกงเลยนะ
มิ้นกับวีต้าหายไปไหนวะหาไม่เจอ
ก็นั่นแหละ
โอ้โหไม่โดน
สองคนนั้นเขาหายไปไหนกันเนี่ย
ไอ้ผู้หาย
เออนู่นไง
ตายรัว
เจ๊เจี๊ยบ
อ๋อนี่ไงข้างหลัง
นี่ไง
ดูแล้วเรา
ผมไม่นะ
ใครมันใช้เกิดใหม่เนี่ย คุณมีใช้เกิดใหม่เหรอครับ ไว้อะไรอ่ะ โอ้ย100 นัด
โหโคตรแรง
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยได้ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย คนเก้าคุณอยากรู้เปล่าเมื่อกี้ผมได้อะไรคุณเก้า
อะไรครับ ได้อะไร
ผมได้มาดินดินดินดุนระเบิด
หึ
ไม่ผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันดังไปอ่ะแป๊บนะผมเบาเสียงเกมมัน
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ปืนอะไรวะเนี่ยเสียวพู
โอเคมา
ได้ไรเฟิลเดี๋ยวนะ
ได้ปืนสีชมพูละ
เฮ้ย
เองโป่ง
วันนี้เสียงเบา
ได้สปินมาขอสปินก่อนละกัน
อุ้ย โอ้เลือดเพิ่มพอดี ไม่มันเลย
คุณฮูจะใจ
อุ้ย โหโคตรแรง
ปืนโดนระเบิดปืนโดนระเบิด
อุ้ย ตังหมื่นว่ะ
เออลืมบอกนะครับไอ้ปืนไอ้ โอ้ย ทำไมคุณมีนเขาโหดจังครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้เท่ อันนี้เท่
ได้ปืนอะไร
เท่จริง โมไม่ได้
โอ๊ย
ปืนกระบอกนี้มันจะ
เอากดผิด
ได้ส้ม
ยิงใครตายไหมเนี่ย
กด
<laughs> ผมได้ส้มมีแขนมีขา
มา
ปืนกระบอกนี้มันจะยิงใครตายไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าดินดินดุนครับคุณเก้า
อะไรครับ
โหปืนนี้ยิงใครไม่ตายเลย
โอ้โหแล้วดูผมได้อะไรผมได้ไรเฟิล
เฮ้ยได้ไรเฟิล
ไรเฟิล ไรเฟิลไม้ด้วยประเด็นอ่ะ
เออได้เหมือนกันเลยครับ
ข้อความโผล่มาพอดีตาย
ปืนนี้ยิงใครไม่ตายเลย
ยากอย่างนั้นไรเฟิลไม้
โอ้
ปืนนี้เล่นยากจะต้องฆ่าคนที่อ่อนแอที่สุดละ
อยู่ไหนกันนะ
วิมากระทาเหรอ
โอ้โห
ไม้คทานั้นโหด damage รัวมาก
โคตรไกล
อุ้ยอย่ามาฆ่าผม
คุณ
อย่าอย่าพี่อย่า
โหปืนแต่ละคนโคตรโหด
อย่า พี่อย่า
ของเรามันเป็นปืนเริ่มต้นอะ
ของเรามันกากกับ
เอ้ยได้อะไรเนี่ย เอ้ยได้เบ
สวย
เรียบร้อย headshot
ลอสมา
เอ้ยอะไรปืน
อยู่ไหนกัน
ว่าไงครับคุณเกม
อะไรเนี่ย
เราได้อูดีดินดุนมา
โอ้ย
เออพวกมึงเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
อุ้ย เล่นแบบ hyper shot
คุณเกมครับ
เอ้ยเราจะ
เฮ้ย
ต้อง
บอกจริงเราได้อูดีดินดุนเนี่ย
อย่าใช้คำหยาบนะครับคุณเกมเราอัดคลิป
อย่าพูดคำหยาบครับตอนนี้อัดคลิปอยู่
ดูดู พี่ดูดู
คนอยากจะมาจอยด้วยนะครับ
พี่กล้าดูพี่กล้าใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งดูดูในมือผมดูในมือผม
เออผมรู้แล้วผมได้แล้ว ก็ผมได้แล้วโอ้ย <laughs> เป็นตัวโจครับผมได้แล้ว
สวย เอ้ยได้อูดีดีดุน
อ๋อเป็นระเบิด
อือหือโคตรเจ็บทำไมคุณ
จะฆ่าคนได้เหรอวะ
อ๋อ
แต่มันหลายนัดอยู่นะ เฮ้ย
ทำไมผมไม่เห็นคุณมิ้นเลย
เฮ้ยมา
เก้าเก้าเล่นด้วยได้ไหม
ใครไม่เจอเลย
ได้เข้ามาเลย
แล้วครับคุณเกม
เฮ้ย
ฆ่าคนได้
ตาย
สวัสดีครับคุณเควิน
ตอนนี้แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งกำลังจะเข้ามานะครับ
มาแล้วไม้คทา
คุณเกมกำลังจะเข้ามานะครับไม้คาถานักโกงมาก
ไม้คทา
ผมมาแล้วครับจาก
โอ้ปืนมันดีดอะ
ผมไปกินส้มตำแซ่บๆมา
โอ้ปืนมันดีด
ปืนมันแอบดีด
ปืนมันดีดมาก
อุ้ยดาวกระจาย
ระเบิดน่าจะ
ไอ้ปืน
โคตร
โอเคครับ
เป็นอาวุธที่ใช้
เขียวๆที่ผมใช้
คุณเก้า
ยากอยู่นะ
โคตรดีด
ดาวกระจายดาวกระจาย
เอ้าหัวแบะ
ดาวกระจายสวยมาก
อุ้ยแรงอย่างแรงเลย
ขนาดนั้นเหรอ
หัวแตก
โป่งไม่โดน
เดี๋ยวแป๊บ
โป่งไม่โดน
แล้วพวกมาเล่นยังไงเหรอ
ก็ยิงกัน
ก็เหมือนกิน
คุณเก้าครับเล่น
อันนี้
ปืนทั่วไป
ยังไงเหรอครับ
เป็นโหมดที่
อย่างเช่นไรเวลอะไรพวกนี้
ต้องฆ่าคนแล้วเปลี่ยนปืน
เรากับไอเควินแบบ
อุ้ยโอ้โหกูเอ้ย
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
โอ้ยปืน reload กระสุน
อุ้ย ทำไมคุณมีนเขาตึงจังครับเนี่ย
เรียบร้อย เอ้ยได้ปืนของเล่นได้ปืนของเล่นสมัยก่อนที่เต้งอยากได้
โอ้ ได้ปืนที่มัน
โอ้โห ปืนของเล่น ไม่ได้อะไรเนี่ยมันเป็น
นี่ใครอ๋อคุณเกมเหรอ
มีเล็งด้วย
ครับคุณเกลเขา
เฮ้ย
อุ้ย
เป็นราอูนะครับ
ปืนอะไรวะน่ะ
โคตรโหด
อุ้ยแม่งโอ้คุณมินรัดผมอะ
โอ้โห
คุณไม่
ไม่
สวยดี
กดฮิวไม่ทัน ตอนนั้น คุณก้าคุณคิว20คนคิว19ใช่ไหมครับเก้า
ไม่อันนั้นคุณมินครับผมคิว13
เฮ้ย
โหมินจอมรักคิว
ทำไมคุณมารัด ทำไมคุณรัดผม
ไม่รู้ ไม่รู้ผมยิงหัวมันผม
มา
อุ้ยชิด
ยิงหัวคุณ
อุ้ยดาว
ดาวกระจายที่มาก
ยิงเยอะมากเลยนะ
กระจาย
ของคุณนั่นแหละจะรัดผม
ดาวกระจาย
โอ้โหดาวกระจายโคตรโกง
ดาวกระจายแต่ว่ามัน โกงไงวะอยากรู้
มัน damage แรงไงครับ
แต่ว่ามันบังหน้าจออย่างหนักเลย
ไม่ต้องถาม
โอ้ พี่มันบั๊กอะ จอผมมันบั๊กอะ
อะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
บั๊กเหมือนกันจ้ะ
ได้ปืนของ
เอ้ยดาวกระจายใช้ยังไงอ่ะ
มาปาไปเลยครับเดี๋ยว
คุณครับเดี๋ยว
ดาว
มัน
คุณใจผม
กระจายมาหน้าจอก็
โกงมาก
โอ้แต่
บั๊กตาย
แพ้ตรงปืนแพ้ตรงปืนนี่แหละ
โอ้แรงจัดดาวกระจาย
ด้วย ผมบั๊ก
มันยิงไม่ติดอ่ะมันยิงไม่ออก
เดี๋ยวให้ผมช่วยสังเคราะห์นะครับคุณมิ้น
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า มันบั๊กโอ้ย ไม
อุ้ย่อะไรปืนอะไรเนี่ย
ปืนไอ้
โอ้ยผมตกแม่
ไรเฟิลปืน
ยิงไม่ได้เออ ยิงได้ละ
ปืนอะไรวะเนี่ยยิงไม่ได้
มันยิงไม่ออกอ่ะ
ปืน
ปืนอะไรอะยิงไม่ออก
มันต้องกดยิงด้วยตัวเองเปล่า
sniper โคตรเบาเลย
ใช่
เออภู
อ่ะ
ใช้มีดอยู่ทำ
มันต้องกดยิงด้วยตัวเองหรือเปล่าครับ
ภู เราใช้มีดอยู่อะภู ภู คุณภูครับคุณภูใช้มีดทำไมค้รับ
ไม่ได
ปืนนี้
ดู
คุณภู
ยิงไม่ออก
เป็น
คุณภูผมเห็นคุณใช้มีดครับภู
คุณต้องยิง คุณต้องยิงเองเปล่าครับระบบอัตโนมัติมันไม่ยิงให้เปล่า
ใช่ผมก็ผมกดยิงเองไงแต่ว่าปืนมันยิงไม่ออก
ร้อยพวกมันน่าจะบั๊กนะครับ
โอ้ยเกลียดหน้าจอ
พ
เกลียดจอ
วกคุณลองเปิดยิงอัตโนมัติดูดิ
แล้ว
ไม่โดน
นัดเดียวนัดเดียวเรียบร้อย
กิมมี่นั่งไม่ได้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย500 damage
ยิงไม่ออก
ใช้มีดเลยอ๋อ
แล้ว
ใครได้ยิมสองแล้วนะครับเนี่ยใครได้ยิมสองแล้วครับเนี่ย
กดยิงอัตโนมัติยังไงอ่ะ
ผมครับผมครับ
ผมได้17ครับ
เฮ้ยทำไมปืนคุณมิ้นกับคุณภูยิงไม่ออกเหรอ คุณ
โอ้ยโอ้โหไรเฟิล
ไม่รู้ดิครับผม
ปืนคุณ
ไรเฟิล
ไม่รู้อะ
มิ้นมันยิงออกแล้วแต่ปืนผมยิงไม่ออกอ่ะ
ต้องเล็งสูงมากเลย
ผมไม่รู้นะ
ผมก็ไม่รู้ครับว่าทำไมปืนยิงไม่ออก
โอ้โห
ปืนขันลำกล้องเปล่าคุณลอง inspect ปืนดู
เกลียดความระยะเกิน
พี่ครับ โปรดเถอะ ผม แบบปืนผมมันบั๊กอะไรไม่รู้มันยิงไม่ออก
ผมใช้ปืนอะไรอยู่อะ
ไป1-1ทำไมไม่ไปเล่น FiveM กันเลยวะถ้าจะเล่นมีดเยอะเกิน เดี๋ยวนะ
ก็มันยิงไม่ออกอ่ะ
โอ้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าใช้มีดมันนับมันเปลี่ยนปืนไหมครับเนี่ยผมอยากรู้
โอ๊ย ปืนยิงไม่ออกจะให้ทำยังไงดี
ใช้มีดดิครับใช้มีดดิครับ
ก็นั่นแหละ แล้วปืนมันก็บั๊กด้วย
ขอค่าหน่อยครับรอบ
ผมได้กล้วย
โอ้ได้
เอาจริงผมยิงไม่ออกจริง
ปืนยิงไม่ออก
อ้าว แสดงว่าบั๊กหมดตี้เลยเหรอ
ม
ไม่ออก
ไม่ปืน
า
ไม่ออก
เมื่อปืนเราปืนยิงออกอยู่
ไม่ก็สำหรับคนที่แบบแต้ม19ขึ้นไปอะเขายิงไม่ออกกันอะ
เฮ้ยถ้าออกเซิร์ฟเข้าใหม่แป๊บ
โดนลำบากเนาะ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่นะครับ
ไอคนนี้เอามีดฟันเนี่ยโดนลำบากเนาะ
ใช่ <laughs> ผมลำบากมากเลยครับ
อยู่ไหนกันเนี่ยผมไม่เห็นอะ
เงียน ขอค่าน้อย
คุณก้าวครับคุณก้าวหลบผมทำไมครับ
ไปก๊อฟ
ทำไมไปฆ่ากันเองฮะ
ไม่รู้ครับ โอ้ทำไมผมได้สูงจังเนี่ย
ออกเซิร์ฟเข้าใหม่นี้ผิดไหม
เออ
ไม่ผิดหรอกแต่อาคิวอาจจะหาย
ก็ไม่รู้ครับแต่แต้มคนน่าจะหาย
เอ้ยปืนหายบั๊กแล้ว
สวย
โอ้โห
อุ้ย หาย
โอ้ยเฮ้ยมาเร็ว
หายบั๊กถูกละนี่ไงหายบั๊กแล้วหายบั๊กแล้ว
โอ้ยแม่งปืนกล้วยมันยิงไม่ออกเลยอะ
ยิงเหมือนเดิมแล้วมันยิงเหมือนเดิมแล้ว Let's go
แล้วปืนแล้วปืนคือโคตรยิงยากเลยมันต้องยิงโดนหัวมันถึงจะตายไอ้ปืนเนี้ยมันต้องเน้นโดน
อุ้ยใครได้28อ่ะ คุณเควินคุณได้28 เหรอครับ
ก็คงเป็นคุณเจกับ
ผมครับ
ยูวินเนี่ย
โอ้โหปืน
เอ้ยหายไปไหนหมด
คุณก้าวครับคุณรู้ไหมครับคุณก้าวปืนในสีทองเมื่อกี้โคตรเบาเลย
เออ
65เอง
มันก็ไม่ได้เบามากนะครับผมเคยเล่นอยู่ปืนเนี่ย
เห็นมัน
ดีฟมา
อุ้ย 65มันเบายังไงครับเนี่ย
ดีฟมาใต้กระโดด
ไม่ มันเบาก็จริงเว้ยแต่ถ้ายิงรัวๆได้อยู่ แต่แบบ
ดิฟกระโดดได้
แต่อะไรคือพวกเราได้มีดทอง
คุณมินครับ
หมา
โอ้ยผมตายเพราะคุณเกม มาลอย
ปืนอะไรเนี่ย
คุณเควินผมต้องใคร
บอกว่ามันจะไม่มีปืนแปลกๆ
มาดูสิว่าใครจะฆ่าได้ก่อน ด้วยมีดสีทองเล่มนี้
เอากล้วยมาให้ทำไม
ผมฆ่าคุณภูไหมไม่
ท่านอาจจะได้
กล้วย
คุณเกมมาล้านผม
ท่านอาจจะได้ฆ่าก็ได้นะ
เฮ้ย
อะ
คุณก้าว
กล้วย
ฮะ
เอาดีมิ้นท์ได้กล้วยเหรอ
อ๋อปืนกล้วยเอ้ย
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อยผมฆ่าคุณเกม
คุณก้าวครับเมื่อกี้คุณเข้าหลังผมหรือเปล่าครับ
ผมแทงหลังคุณครับผมเป็นทูไทม์
เดี๋ยวนะคุณก้าวครับคุณคิวเข้าผมครับคุณ
อะไรนะครับ
เฮคิว
อยู่เท่ากันแต่เหมือนกันทุกอย่างมันดันไม่ได้ซึมเลย
ไม่รู้ครับเมื่อกี้ผมแทงหลังคุณเกมตายก่อนมั้ง First to 50 ใครฆ่าได้
อ๋อ
ผมรักเอ็กคิวครับ
50 ก่อนชนะ ใครมันฆ่าได้5วะเนี่ยเร็วจังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ได้ skin ไรเฟิลแต่ไม่รู้ไรเฟิล skin ไรเฟิลนี้เปล่า
เอ้ยมีมันรับหลัง
อันนี้นะอันนี้คือเราต้องใช้ปืนของตัวเองนี่
เกิดกันแบบ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วกูจะอะไรวะ
ไม่ต้องแปลกหรอกครับปืนผมซื้อมาแพงหลักแสนซื้อมาหลายแสนนะปืนผม
ปืนมี
โอเคครับ
skin ขยับได้
ผมเล่นไรเฟิลเนี่ยผมจะสู้ใครได้ไหมเนี่ย สู้ใครได้อยู่แหละ ถ้าเกิดมันไม่เจ็บปืนรัวนะ ทำไมมันไม่ยิงโดนหัว
ปืนผมเนี่ยแหละครับจะเก็บคุณเอง
เจอแน่นอน
ทำไมมันไม่ยิงโดนหัวทั้งที่เมื่อกี้ก็เล็งหัวเลยอ่ะ
โอ้ย
ผมไม่เอา sniper ครับขอบคุณ
ปืนผมมันคือปืนสกายเฮดเลยนะครับ
พี่เกมไม่มีผม
เออ
พี่เกมไม่มีผม
ก็คุณมีตาครับ โอ้ไม่น่าไม่น่าเลยคุณ
มันใส่อวตารผู้หญิงอยู่ไง
อืมอืม
ไม่น่าเลยคุณคืออะไรวะ
<laughs>
โอ้โห
อืม
ต้องเปลี่ยนปืนละ
ลืมกด reload อืมอืมอืม อืมอืม
ดีมาก
เฮ้ยผู้คุณไอ้ผู้
ไม่ดีเลย
สู้ความเป็นผู้ Free Fire เก่าหน่อยดิ
แล้วมิ้นมัน
ฮะ
โอ้โห
หายไปไหนของมันวะ
โอ้ย
ใจเย็นครับอย่าพูดคำอย่าพูดคำกริยา ไม่ค่อยเพราะนิดนึง มั้ง
Lightning Bolt
ไม่พอไงครับ
ใครแสดงผมตรงนั้นครับผมเห็นนะครับ
ใช่ครับ ผมเองครับ ปากกา
ผมได้ skill อะไรมาไม่รู้
MP5
อุ้ย
ไม่เอา ถนัด AK
AK 9 มมยอมยอมยอม
เฮ้ยคุณมีครับต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยอ้าว
เอเก้า
โอ้โหคุณมีนคุณมาร้านคิวผม
ไม่รู้อ่ะกระโดดออกมาจากฟ้า
Lightning Bolt โป้ง
ปืนอะไรเนี่ย คุณ
ทำไมผมสไลด์ไม่ออกอ่ะ
คุณ
เกม
แน่ๆนะครับคุณมิ้นได้นะครับ
เฮ้ยคุณมีนะครับอ้าว
โอ้โหกระสุน reload พอดีโด่งโคตรสวย
สวยจริง
อือหือก็ขอคอแล้วก็เสกได้ดี
โอ้ย
คุณเกมครับคุณไปไหนเอาดิไปโป้ง
โอ้ ปืนมันจะ
โอ้
reload พอดี
โห
โอ้ โคตรโหด
แลกกันนะครับคุณก้าวเมื่อกี้ผมไม่โดน
เมื่อ กี้ผมใช้ skill ต่อยไม่โดน2คนครับ damage ไม่200
อ๋อใช่ใช่ใช่คือกระต่ายโคตรโกง
ผมอุตส่าห์ปกป้องคุณเลย
มันนัดละ200ครับไอ้ปืนไอ้หมัดผมอะ คุณไม่คิดจะดูหลังเลยเหรอครับ
มินน่ากลัวมาก มิน
วิต้าเพิ่งเกิดมาขาอ่อนแล้ว
มินมาเกิดข้างๆมินอ่ะ
โอ้โห
เพิ่งเกิดมาขาอ่อน
มันกระโดดรัวๆทำไมไม่ได้ทำไมยิงไม่โดนโอ้โห
ไม่โดน สวัสดีครับคุณมิ้น
ถ้ามันยิงข้างมันไม่บอกเลยว่าโดนยิงจากไหนอ่ะ
โนสโคป
ข้างๆมินอ่ะน่ากลัวมาก
วิต้าเพิ่งเกิดมาขาอ่อนแล้ว
อุ๊ย
โอ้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 อะไรเนี่ยฮะ อย่างวะ
ก้าวเราพวกเราสองคนเคยเล่นเกมนี้ใช่ไหมก้าว
น่าจะเคยเล่นอยู่มั้งครับผมไม่รู้ลืมแต่ผมเคยเล่นแน่นอนแต่ผมไม่รู้คุณเคยเล่นไหม
ฮะ เล่นดีโอ้โห เกมเหมือนว่าเราเล่นหมดแล้ว
เอ้ย
เล่นปืนอะไรดีวะ ซองเหรอ ซองมันต้องแบบต้องแม่นจริง
เออพวกมินิการเล่นยังไงเหรอ
โอ้
โอ้
ฮะ
ๆหาเล่นเกม
การเล่นยังไง
นั่นนะ
เดี๋ยวเออขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ย ตกใจ มินเฮ้ย ยังไม่ทันได้วอล์กเลย ยังไม่ทันได้เดิน
ผมหาพวกคนไม่เจอ
มันเต็ม13กับ13
ผมก็เต้น13
ผมแต้ม12
เออ
ไม่รู้ดูแต้มไม่เป็น
ก็สีฟ้าๆครับไอ้บนหัว โอ้ย
13แล้ว
ที่ห้าอยู่
แต้มห้าอยู่เลย
แต่ผม13เหมือนกัน
เกมนะเกมจังหวะทีเผลอ
เรียบร้อยแต่ผม14 ละ
อุ๊ย โดตีทีเผลออะ
ใครมันอยู่บนหลังคาวะน่ะตายไปดิ
ไหน
โอ้โหเล่นไรเฟิลเกมถ้าเล่นไรเฟิลเกมนี้ชาติหน้าน่าจะได้เกิด
นี่ใครเนี่ย
หกแล้วโว้ย
ใครครับเนี่ยเอ้า ใคร ใคร
นี่ไง
ฮะ
อ๋อเพื่อนผมมาเข้าเกมมาว่ะ
โล มันไงไอ้มิ้น sniper สุดโหด ไอ้มิ้นเดินมาโดน sniper ลาก
คุณเก้าครับมันซื้อปืนยังไงเหรอครับคุณเก้า
ก็ไปที่ ปืนไปที่ไอ้ มาหน้าล็อบบี้แล้วก็ไปที่รูปปืนพกแล้วคุณก็เลือกสายที่คุณจะเล่น แล้วก็มันจะมีแล้วคุณก็เลือกไปที่ปืนของคุณอะไอ้ไม่ใช่ปืนไอ้
ไม่ครับซื้อปืนครับซื้อปืน
ใครฆ่าวิ
ปืน โอ้ยไม่รู้ครับผมลืม ใครไม่รู้เข้ามาช่างมันปล่อยเพื่อนผมเข้ามาเถอะ
ทำไมปืนเรือรัวทำไมปืนรัวกดเล็งไม่ได้วะเพราะคนกดเล็งได้นะแล้วมัน
บางปืนมันกดลิงก์ไม่ได้ครับ
ไม่เล็ง โอ้โหเจริญ เปลี่ยนไปใช้ AK ดีกว่า
มันมีคนแต้มเท่ากันเนี่ยมันมีคนแต้ม18 18
โอ้ย
ผมแต้ม 18 ครับเอ้ย
18 นั้นก็คือเรา
คุณภู
แป๊บนึงนะ
เล่นที่สูงนะคุณภู
ไม่ได้เล่นทีเผลอเล่นที่สูง
ตกใจหมด
ไม่อย่าเข้าหลัง
คุณมินครับคุณอยากโดนมือมหาปลัยเหรอครับ หมัดผม damage 200 one shot
โดน snipe ไป
อุ้ย
ตอนนี้ค่าแค่
โดน snipe ไป
โอ้โห
5เองเนี่ย
มันเห็นได้ไงวะ
โดน
ผมฆ่าได้ 20อะใครแต้ม20เหมือนกันวะเนี่ย
โดนโดน ไอ้เควินเกือบตายแล้ว
ใช่กับตายเพราะโดนในเกมกับอีวีต้ายิงพร้อมกันนี่แหละ ทำอะไรเราอ่ะ
ใครมันลาดผมวะ
ไม่
ผมเองครับคุณก้าวขอโทษที
โอ้คุณเควิน
ไม่ต้องแย่งกัน
คุณมินครับ ได้นะครับ
ตกใจ
โอ้โหปืนมินโอ้ไม่มินเล่นลูกซองก็ว่าทำไมแรง
เดี๋ยวโดน snipe อ่ะ
ใช้เมื่อกี้
นั่นเดียวตุยเลย
อืม
เพิ่งเอามาใช้เมื่อกี้
คุณภูโดนผมเข้าคุณภูโดนผมเข้าหลังไป
อืม
โอ้ย
บ้างครับ
แหลกเกิน
เฉยๆกาก
โอ้โหคุณภูเล่นเล่นอย่างนี้ได้นะคุณภู
ไม่รู้ต่อยหัวแตก
เฮ้ยคุณภูคุณก็ใช้ต่อยเหมือนกันเหรอครับ
ฉลาด
เอ้า
โอ้โห
เออ โดนเข้าหลัง
ยิงทะลุหน้าต่างไหมเนี่ย
โอ้โห เออนะก้าวยิงทะลุกำแพงก่อนทำไมเมื่อกี้อยู่ก็ว่าอยู่ตรงกำแพงแล้วนะ
โอ้ยเกม จะโดนสกัดดาวรั่ว
โอ้ชอบแบบแรนดอมปืนมากกว่าแล้วถ้าคุณมันปืนอย่างโกงๆเยอะ
จะโดนสกัดดาวรั่ว
อืม
โอ้โห skill
ครับพี่ผมโดนลุม
ทำไม skill ทำไม skill ผมให้มันให้มามันดูไร้ประโยชน์จังวะ
ไม่รู้ครับแต่ผมรู้สึกว่าคลิปนี้อาจจะยาวกว่า30นาทีครับเพราะมันไม่มีใครยังไม่มีใครได้50เลย แล้วตอนนี้มันผ่านมาแล้ว20นาที
มัน
เพราะผมตัดไม่เก่งนะครับขอต้อง
มัน
skill มันมีแต่เฉพาะทางเท่านั้นเลย
ก็นั่นแหละ
skill หมัดไม่มีด้วยถ้าเป็น skill หมัดนี่หวานเจี๊ยบไปแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นแบบวันนี้นะผมเล่นแบบ
คือ พวกผม
สไนคม
ตัดไม่ค่อยเก่งนะครับต้อง
ผมเล่นแบบใจเย็นผมไม่ได้เล่นใจร้อนไงว่าคุณเล่นใจร้อนโดนยิงตายไม่รู้อ่ะ
<laughs>
หมา ไอเกมอย่า
คนที่เล่นบนฟ้าได้มันก็ต้องบนฟ้าจริงเนาะ
หรือผมจะท้าทายตัวเองดีโดยการใช้แต่มีดกับหมัด
โอ๊ยแล้วคุณจะขึ้นมาผมทำไม
เอาดิ
ท้าทายตัวเองผมจะท้าทายตัวเองครับผมจะลองใช้มีดกับหมัดตอนท้ายดู เออ ตอนประมาณ 40 กว่าผมจะลองใช้มีดกับหมัดดูนะครับ
มันจะโดน
ผมขอเปิดกล่องนะครับคุณเก้า
โอ้ย
เปิดดีครับ
ก็เขาโห มาทะลุทาสารทิศเร็วโห
โอ้ยคุณภูมิไม่โดนหมัดว่ะ
จะให้สู้ยังก่อนพี่
คุณก็เข้าใจผมต้องการจะ
ต้องการเงิน
เอ้า
คุณเก้าครับผม
ฆ่าคุณ
คุณเก้าครับผมซื้อปืนไปแล้วผมซื้อปืนไปเป็นแล้วครับ
โอ้ย
คุณซื้อปืนอะไรครับ
ผมจะซื้อปืนกลครับ
เอาจริงเลือดแม่งฮิวน่าเกลียดได้เลือดฮิวโคตรน่าเกลียด
ก็ซื้อดีครับ ผมห้ามคุณไม่ได้หรอก
อะไรเนี่ย
เออลืมบอกนะครับเราสามารถเก็บปืนจากศพเพื่อนเราสามารถเก็บปืนจากศพคนอื่นได้นะครับ
เรากับไอเควินสู้กันตั้งนานอีวินเข้ามายิงเราตาย
โอ้โห คนที่เล่นสไลด์เฮียว skill แต่ละ
คนนี้
skill ทำไมกูไม่มีอย่างนี้บ้าง
เฮ้ยคุณจะพูดคำหยาบผมคุณเควิน
คนนี้มัน
มีสามแล้วเราอะ
ฮะอะไรนะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่
ไอ้มิ้นท์ในวีต้ามันไปไหนหมดวะจะสไนใส่มันซะหน่อย
ไม่โดน
อยู่กลางแมป
โอเค
อืม
อืม
นิดโต
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
แล้ว hitbox โคตรเล็กเลย
อืมต่อยมันต่อยทำให้ทะลุกำแพงอ่ะ
โอ้ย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 
คุณโมครับว่าจะดีมาไปไหน
อันโอ้โห
ไม่รู้
มันเข้าเท่าไหร่เนี่ยตองเนี่ยมันเข้าเบาจังเลยเนี่ย
ฮะ
ใครมันโดนยิงแล้วตก
โอ้ยอีวิน
วะ
จะเล่นแบบเก่าไม่ได้นะ
ไม่
เป็นอะไรชอบเล่นบนฟ้าเนี่ย
อืม โอเคครับดูท่าคลิปนี้น่าจะเกิน30 นาที อาจจะเกิน30 นาทีอาจจะเกิน25 นาทีอย่างที่พวกเราพูดหวังไว้นะครับแต่มัน
เป็นคนดีไม่ชอบเล่นบนฟ้า
ไม่รู้
คุณที่เกม มันไม่ตายสักทีเนาะ
มันไม่โดนอะ
skill
เปิดปืน
โอ้โห ก้าวไปหาซื้อ skill หาซื้อ skill อะไรโกงๆมาเนี่ย
มันผมไม่ได้ซื้อครับมันคือผมเล่นไปแล้วผมเวล20กว่าแล้วเขาแจก
อันนี้เคยมีหมัดนะทำไมหมัดหายไปไหนก็ไม่รู้ จำได้ว่าเคยได้หมัดนะจำได้ว่าเคยมีหมัดด้วยแต่
อ๋อผมเพิ่งเวล8ครับ
ตอนนี้ไม่มีเลยวะ
ผมฆ่าไป 24คนแล้ว กลับเมนูแป๊บ
ไม่รู้ว่าผมเวลเท่าไหร่แล้วผมลืมเดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมเวล21ใช่
อยู่100,000เอาไว้ทำอะไรดี
อากาศ โอ้โห skill แต่ละ skill ทำไมพวกเองมีเยอะจังวะ
ไม่รู้ คือเล่นบ่อยแล้วมันคือเล่นบ่อยแล้วอยู่ดีมันก็ได้มา
เปลี่ยนปืนได้ละ
ทำไมดีเราได้มาทำไมดี
พี่
skill หมัดหายอุ้ยโกโกริโล
ปั่น
combo
โอ้โห
ถึงแม้จะไม่ combo ก็ดีเดียวตายหมัดอะ
ว่านะที่ได้ kill เยอะเนี่ยเพราะ skill แน่นอนเลยเนี่ย
เฮ้ยผมใช้ปืนบางส่วนนะครับ skill ผมไม่ตาย
แล้วได้ skill หมัดไม่มีใช่ไหมล่ะ
หมัดผมเพิ่งได้ใช้ครับ หมัดผมใช้ไม่ค่อยบ่อยครับผมบอกเลย ส่วนใหญ่ได้ kill จากปืน
ปืนเก้าแรงนะผมมีเหมือนกันปีใช้
แรงดิครับปืนผมซื้อมา500,000
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยปืนนั้นผมก็มีครับ
ไอเกมไม่ยิงยังไงนั่น
ผมลืมเอ้ย
อยากลอง
ลืมหรือไม่ถึงไม่รู้ผมลืมครับราคาเท่าไหร่
จำได้ว่า50,000ใช่ไหม
ไอ้สกาเฮดอะเอา50,000เหรอครับผมไม่รู้อะแต่ผมเก็บตังค์
50,000 50,000 50,000 50,000
ตอนนั้นผมเก็บตังค์ไปแสนเพื่อซื้อมัน
อ๋อมันโดน nerf แล้วมันโดน nerf แล้วครับมันโดน nerf แล้วก็
โอ้ยเสียดายจริง
คุณก้าวครับโดนบนบาที่โลกของคาที่โลกผมเป็นยังไงบ้างครับ
นี่ไงบอกไม่ได้ใช้หมัดบอกใช้หมัดไม่ค่อยบ่อย
ผมไม่ค่อยได้ใช้มันไม่ค่อยได้ใช้
อ่าเดี๋ยวตัดจนต่อใช่ไหมครับ
เออคือเอาง่ายคือถ้าแบบ
จนตรอกบ่อยเนาะ
กระสุนผมหมดผมใช้แน่นอน เอาสายฟ้าไปครับคุณภู
โอ้ยมันต้ม41แล้ว
ฮะอะไรนะครับ อะไรคุณแต้ม41แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ได้อ่ะแต่มันเป็นแพ็ค Robux กันดิ อยากได้
เอ่อ
ค่าคิวเป็นพิซซ่าปาร์ตี้อะ
โอ้โหโอ้โหหลังหน้าโดนอยู่คนเดียว
ฮะอะไรนะมันได้อะไรนะ
โอ้ย
กูอยากได้
มาเอ้ยเดี๋ยวเติมแพ็ค Robux นั้นได้อะไรอะ
ไม่ไม่หมายถึงมันมีแพ็ค Robux ที่ซื้อ ไอแบบเกี่ยวกับพิซซ่าอะไรเงี้ย
อ๋อพิซซ่า อะไรครับคุณหลงรักอีเลียสยังไม่หยุดขนาดเกมยิงปืนคุณยังจะหลงรักอีเลียสอยู่เหรอครับ
โอ้โห มิ้งยิงโดนรัวจัง
ใช่
โอ้โห
วะอ๋อเข้าใจแล้วมัน auto ยิงเบอร์
โป้
ก็ลูกกูอ่ะ
ตัว
โอ้ยเกมมันยิงไงอีกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
กูปิด auto ยิงอยู่นะ
มันเหมือน auto ยิงเลยอะมันยิงรัวไวเวอร์
โอ้ปืนนี่มันยิงรัวเปล่า
ไม่กูก็ได้ยิงปืนนั้นมันอะไร
คุณฉลาดที่เพื่อบอมบาร์ดิโล
คุณเมียครับคุณใช้ปืนอะไร
ใช้ปืนหาอะไรไม่รู้แป๊บหนึ่ง
ถึงเวลา
AK
โอ้ยมันแจ
กลับเข้าไปดู
เออ
กเงินแล้วมันทำให้เสียเวลาในการเล่น
เขาจะถึง 50กันอยู่แล้ว
คุณวิต้าคุณได้เท่าไหร่
24
โอ้โห
ดีโดนลุมบ่อย
เยอะโป้ง
กูบอกแล้วกูโดนลุมบ่อยอุ้ยขอโทษ
คุณก้าวครับ คุณก้าวระวังบอมบาร์ดิโลของผมด้วยนะครับ
skill หมัดก็มีนะสมัยก่อนนะสมัยก่อนมีหมัดอะใช้
ไม่เป็นไรได้ครับ
ใช้ปืน AK นะ
โคตรบ่อย โอ้โหทำไม
อะไรอะใครส่งระเบิด
ทำไม hitbox ปืนทำไม hitbox ปืนทำไมไม่ดูไม่มันดูไม่เก่งเลย
เออ
hitbox ปืนอะ
เมื่อกี้ใครใช้ skill ปาระเบิดมันคืออะไรอะ
เออบอมบาร์ดิโลของคาร์ดิโลนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ฮะคุณไปหามาจากไหน
เออเห็นมันอยู่ในกำเห็นมันเป็น skill อะเลยลองกดใช้ดูอะมันเป็น
เฮ้ย ทำไมมันยิง
บอมบาร์
คุณไปซื้อมาจากไหนครับ
ทำไมมัน ยิงไม่โดนโอ้โห
มันบอกว่าฟรีอาทิตย์เนี้ย
ไหนผมว่าไปด่วน
โดนฟ้าผ่าไป
ล็อกเป้าหมาย เป้าหมาย ไอ้เจ้าเป้าหมาย
เดนบอม
ทำไมโอ้โห
นี่หรอ
เฮดบอกกันทำไมรู้สึกว่าปุ่มมันเล็กจังวะ
ได้ทองมาหมด
ไม่ใช่ มันคือไหนอะผมหาไม่เจอผมได้อันล่องหนอะ
เฮ้ยหลังหน้ามาหมดเลยเฮ้ย
ของผมเป็นล่องหนกับไอ้ระเบิดปาร์ตี้อะ เฮ้ย ไม่ตาย
โอ้โหทำไมมันต้องเอากูอยู่ทำไมอยู่ดีมันล้างหน้าจอมันปลาวะ
เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เอาทำไมผมเปลี่ยนเมนูไปได้เอาละครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย